สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทบทวนในเรื่องของกุญแจดอกที่ 1 และดอกที่ 2 ในเรื่องรูปปรมัตถ์นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะได้ไป ทบทวนกุญแจดอกที่ 1 ดอกที่ 2 ของเรื่องรูปนั้น ในชั้นจุลอภิธรรมมิกตรีเนี่ยเราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับปรมัตถธรรมทั้ง 4 นะครับ ซึ่งได้แก่ จิต เจตสิก รูป นิพพานนะครับ จิตมี 89 หรือ 121 ดวง เป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์นะครับ เรียกพระบาลีว่า อารัมมณวิชานนะลักขณัง เจตสิกมี 52 ดวงนะครับ เป็นธรรมชาติที่อาศัยจิตเกิด จิตตนิสิตะลักขณัง รูปมี 28 นะครับ เป็นธรรมชาติที่มีการผันแปรเปลี่ยนแปลงสลายไป บาลีเรียกว่า รูปณะลักขณัง นิพพานนะครับ เป็นธรรมชาติที่สงบจากรูปนามขันธ์ห้านะครับ บาลีเรียกว่าสันติลักขณัง ในวันนี้เราจะมาเน้นในเรื่องของรูป 28 นะครับ ด้วยการทบทวนกุญแจดอกที่ 1 และดอกที่ 2 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่านให้ฟังนะฮะ รูปมี 28 คือ นิพพานรูป 18 อนิพพานรูป 10 รวม 28 รูปนี้เรียกว่า รูปปรมัตถ์ นิพพานรูป 18 คือ มหาภูตรูป 4 ปสาทรูป 5 วิสยรูป 4 หรือ 7 ภาวรูป 2 หัตถยรูป 1 ชีวิตรูป 1 อาหารรูป 1 รวม 18 รูปนี้เรียกว่า นิพพานรูป 18 อนิพพานรูป 10 คือ ปริเฉทรูป 1 วิญญัตติรูป 2 วิการรูป 3 ลักขณะรูป 4 รวม 10 รูปนี้เรียกว่า อนิพพานรูป 10 มหาภูตรูป 4 คือ ปฐวี ได้แก่ รูปแข็งและอ่อน อาโป ได้แก่ รูปที่ไหลหรือเกาะกุม เตโช ได้แก่ รูปที่เย็นร้อน วายโย ได้แก่ รูปที่หย่อนตึง รวม 4 รูปนี้เรียกว่า มหาภูตรูป 4 ปสาทรูป 5 คือ จักขุประสาท ได้แก่ความใสที่สามารถรับรูปารมณ์ได้ โสตประสาท ได้แก่ความใสที่สามารถรับสัทธารมณ์ได้ ฆานประสาท ได้แก่ความใสที่สามารถรับคันธารมณ์ได้ ชิวหาประสาท ได้แก่ความใสที่สามารถรับรสารมณ์ได้ กายประสาท ได้แก่ความใสที่สามารถรับโผฏฐัพพารมณ์ได้ รวม 5 รูปนี้เรียกว่าปสาทรูป 5 วิสยรูปสี่หรือเจ็ดคือ รูปารมณ์ได้แก่สีต่างๆ สัททารมณ์ได้แก่เสียงต่างๆ คันธารมณ์ได้แก่กลิ่นต่างๆ รสารมณ์ได้แก่รสต่างๆ ปฐวีเตโชวาโยโผฏฐัพพารมณ์ได้แก่เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง รวมสี่หรือเจ็ดรูปนี้เรียกว่า วิสยรูปสี่หรือเจ็ด ภาวะรูปสองคือ อิตถีภาวะ ได้แก่รูปที่เป็นเหตุแห่งความเป็นหญิง ปุริสภาวะ ได้แก่รูปที่เป็นเหตุแห่งความเป็นชาย รวมสองรูปนี้เรียกว่า ภาวะรูปสอง หทัยรูปหนึ่งคือ หทัยะ ได้แก่ รูปที่เกิดอยู่ในหัวใจ และเป็นที่อาศัยเกิดของจิตเจตสิกทั้งหลาย ชีวิตรูปหนึ่งคือ ชีวิตะ ได้แก่ รูปที่รักษากรรมชรูปทั้งหลาย อาหารรูปหนึ่งคือ อาหาระ ได้แก่ รูปที่นำให้อาหารชรูปเกิด ปริเฉทรูปหนึ่งคือ ปริเฉทะ ได้แก่ อากาสรูปที่คั่นระหว่างรูปกลาปต่อรูปกลาป วิญญัตติรูปสองคือ กายวิญญัตได้แก่ การเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกาย วจีวิญญัตได้แก่ การเคลื่อนไหวต่างๆของวาจา รวมสองรูปนี้เรียกว่า วิญญัตติรูปสอง วิการรูปสามคือ ลหุตา ได้แก่ ความเบาของนิพพานรูป มุทุตา ได้แก่ความอ่อนของนิพพานรูป กัมมัญญตา ได้แก่ ความควรแก่การงานของนิพพานรูป รวมสามรูปนี้เรียกว่า วิการรูปสาม ลักขณะรูปสี่คือ อุปัจจยะ ได้แก่ ความเกิดขึ้นครั้งแรก และเกิดขึ้นครั้งหลังๆ จนครบรูปที่ควรเกิดขึ้นได้ของนิพพานรูป สันตติ ได้แก่ ความเกิดขึ้นสืบต่อกันของนิพพานรูปจนถึงตาย ชรตา ได้แก่ ความแก่ของนิพพานรูป อนิจจตา ได้แก่ ความดับของนิพพานรูป รวมสี่รูปนี้เรียกว่า ลักขณะรูปสี่ จากที่ได้ท่องไปก็เป็นกุญแจดอกที่ 1 และดอกที่ 2 ในเรื่องรูปปรมัตถ์นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไปฝึกท่องจำและทำความเข้าใจ เพื่อให้เราเข้าใจในปรมัตถธรรมสี่มากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ